สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบสอง นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสอง นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ เก้า นะครับผมวิ่งรูด สี่ กับ สอง สำหรับเลขที่ออกนะครับผม แปดเก้าหนึ่งศูนย์สามสี่ นะครับผม แปดเก้า นะครับผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ หนึ่งศูนย์ เป็นล่าง ชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ สามสี่ เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับ สี่สามสามสี่ นะครับผม แอดมินก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับ แปดเก้า แอดมินเจาะไม่ถึงนะครับผม ถึง เก้าเจ็ด นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสี่ สำหรับวันที่ สิบสี่ นะครับผมเลขในตารางจะมี แปด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง นะครับผม จะให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง นะครับผม วิ่งรูด สี่ กับ แปด สำหรับ หนึ่ง มี หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก และก็ หนึ่ง เก้า และก็ หนึ่ง แปด นะครับผม สำหรับสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หกกับสี่เก้านะครับผม สำหรับแปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดหกนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็แปดห้า สำหรับเบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ แล้วก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม แอดมินจะจับในตารางนะครับผมคือเจ็ด ห้าสอง ห้าแปดสาม หกหนึ่งเก้า เก้าสี่หก แปดสี่สอง และก็หนึ่งสี่แปดนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับผมเม็ดเดียวนะครับผม วิ่งรูดสี่กับแปด หนึ่งจะมีหนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับผมหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งห้า สำหรับสี่ สี่หกสี่เก้า สี่ห้าและก็สี่สอง สำหรับแปดนะครับผมแปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดหก สำหรับในชุดกันนะครับผมมีหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็แปดห้า เบอร์หนึ่งหนึ่งสี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผมเจ็ดห้าสอง เก้าสี่หก แปดสี่สองแล้วก็หนึ่งสี่แปดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ